เรื่องถัดมาที่ครูจะสั่งงานนะคะ ก็คือในเรื่องของการวิเคราะห์ผลการทดลองนะคะ ให้นักเรียนขึ้นว่าการวิเคราะห์ผลการทดลอง แล้วก็ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นในส่วนของตรงนี้ให้ฟังแล้วก็ไม่ต้องจดนะคะ เพราะว่าห้องหนึ่งเขาเลือกที่จะฟังเอา ในส่วนของตรงนี้คือครูจะมีเป็นผลการทดลองมาให้ ซึ่งในตารางที่เราเห็นเนาะก็จะมีเป็นเวลากับความเร็ว โดยเวลาก็จะมีค่ามาให้แล้วก็ความเร็ว โดยที่จะมีบวกลบ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสี่ ในส่วนของตรงนี้คือค่าความคลาดเคลื่อน โดยความชันของกราฟที่เราจะพลอตกันเนี่ยหาได้จากเดลต้า y ส่วนด้วยเดลต้า x โดยเดลต้าเนี่ยตัวเนี้ยสามเหลี่ยมเนี่ยคือหมายความว่าคือผลต่างนะคะ ก็จะหาได้จาก y max ลบ y min ส่วนด้วย x max ลบ x min หรือว่ามากลบน้อยนั่นเอง max ก็คือมาจาก maximum min ก็มาจาก minimum นะคะ โดยทีนี้ถัดมา อันนี้เป็นกราฟที่ครูจำลองการพอตขึ้นมาแล้วนะคะ ก็จะมีเวลาเนี่ยคือแกน x นี่นะคะ แกน x เนี่ยคือเวลา t หรือว่า time นั่นเอง โดยแกน y เนี่ยก็คือเวลา คือเรื่องอ๋อขออภัยค่ะ แกน y คือความเร็ว มีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีนะคะ ทีนี้จากข้อมูลที่เราได้เนี่ย เราจะมาพอตกราฟ ซึ่งในความรู้ตรงนี้ครูอาจจะไม่ได้ทวนให้ เพราะว่าน่าจะเคยมีความรู้ในเรื่องของคณิตศาสตร์มาก่อนเนาะ เรื่องกราฟเรื่องอะไร มาดูตัวแรกนะคะก็คือที่ x เป็นหนึ่งเนี่ย y คือ สองจุดเก้า บวกลบ ศูนย์จุดสี่ เวลามาพอตเรามาพอตยังไง หนึ่ง คือ x เป็นหนึ่งใช่ไหมคะ x เป็นหนึ่งอยู่ตรงนี้ โดยที่ y สองจุดเก้า ตรงนี้คือสาม เพราะงั้น สองจุดเก้า อาจจะอยู่ประมาณตรงนี้ ซึ่งก็คือ หนึ่ง ตรงนี้ แล้วก็ สองจุดเก้า อยู่นี่ เพราะงั้นจุดที่เกิดขึ้นเลยเกิดขึ้นที่ตรงนี้ จากนั้นเราสังเกตว่าจะมี ศูนย์จุดสี่ ด้วยบวกลบ ศูนย์จุดสี่ นั่นหมายความว่า สองจุดเก้า เนี่ย บวก ศูนย์จุดสี่ ก็จะได้เป็น สามจุดสาม อันนี้เป็น สาม แล้ว เราก็ขึ้นมา สามจุดหนึ่ง สามจุดสอง สามจุดสาม ก็คือตรงนี้ที่เป็นเส้นขีดแบบนี้ จากนั้นลบออกด้วย ศูนย์จุดสี่ สองจุดเก้า ลบ ศูนย์จุดสี่ ก็เหลือ สองจุดห้า เราก็ไล่ลงมา สองจุดห้า สองจุดแปด สองจุดเจ็ด สองจุดหก สองจุดห้า ก็อยู่ตรงนี้ เราก็เลยขีดตรงนี้ อ่า ได้หนึ่งจุดแล้ว ตรงนี้คือได้หนึ่งจุดที่เราหาคือตรงนี้ จากนั้นนะคะ ตัวที่สอง x มีค่าเท่ากับสอง เราก็มาดู x ที่เป็นสอง คืออยู่ตรงนี้ x เป็นสอง y คือ สามจุดเจ็ด สามจุดเจ็ด ก็ประมาณตรงนี้ เพราะตรงนี้ เพราะว่านี่คือสี่ใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็อาจจะประมาณ สามจุดเจ็ด เพราะงั้นจุดที่เกิดขึ้นเลยเกิดขึ้นที่ตรงนี้ เราก็ทำเหมือนเดิม บวกลบ ศูนย์จุดสี่ สามจุดเจ็ด บวกไป ศูนย์จุดสี่ ได้ตรงนี้ สามจุดเจ็ด ลบไป ศูนย์จุดสี่ ได้ตรงนี้ แล้วเราก็ขีดนะคะ ประมาณนี้ จากนั้นก็พลอตข้อมูลทั้งหมด มีทั้งหมด หก ตัวเนาะ ตัวที่ หนึ่ง ตัวที่ สอง ตัวที่ สาม ตัวที่ สี่ ตัวที่ ห้า และตัวที่ หก ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะได้ภาพดังกราฟตรงนี้เลย จากนั้นในส่วนของความชัน หรือว่า slope นั่นเอง หาได้จากไหน ในตัวอย่างนี้นะคะ จะใช้ตรงนี้ ถึงตรงนี้ ในความเป็นจริงเราอาจจะใช้จุดตรงนี้ถึงตรงนี้ก็ได้ หรือใช้จุดสุดท้ายถึงบนนี้ก็ได้นะคะ ไม่ผิด เลือกที่จะใช้ได้เลย แต่ว่าตามตัวอย่างคือเลือกที่จะใช้ตรงนี้ ถึงตรงนี้ เราก็มาดู มันหาได้จาก delta y ส่วนด้วย delta x ใช่ไหมคะ โดยตรงนี้เนี่ย y สูงสุดก็คือตรงนี้ใช่ไหมคะ ค่าประมาณ เจ็ดจุดสี่ และ y ต่ำสุดก็คือตรงนี้ ค่า y คือประมาณ นี่ประมาณ สาม นะคะ มันก็จะได้เป็น เจ็ดจุดสี่ ลบด้วย สามจุดศูนย์ นี่นะคะ ตามนี้เลย อันนี้คือค่า delta y นะ เราได้ delta y แล้ว delta y คือลบกันแล้วจะได้ สี่จุดสี่ เนาะ ทีนี้ delta x ล่ะ x คือตรงนี้ แล้วก็ x อีกที่หนึ่งคือตรงนี้ ซึ่งตรงจุดแรกเนี่ย ค่าประมาณ หนึ่งจุดสอง อันนี้เป็นหนึ่งเนาะ ตรงนี้เป็นหนึ่ง ประมาณตรงนี้ก็ประมาณ หนึ่งจุดสอง นี่นะคะ หนึ่งจุดสอง เป็นค่าที่น้อยเนาะ ส่วนค่ามากล่ะ คือ x อยู่ตรงนี้ x อยู่ตรงนี้คือประมาณ ห้าจุดห้า นี่ เราก็ได้ delta x ก็คือ ห้าจุดห้า ลบด้วย หนึ่งจุดสอง เพราะงั้นจะได้ สี่จุดสาม เราได้ค่า delta x แล้วคือ สี่จุดสาม เพราะงั้นเอามาหารกันก็จะได้ค่าของ slope นะคะ หรือว่าความชันนั่นเอง หรือถ้าเขียนแบบเต็มๆก็จะกลายเป็น slope หรือว่าความชันนะคะ ก็จะเท่ากับ delta y ส่วนด้วย delta x ก็จะเท่ากับ y มากสุดคือ เจ็ดจุดสี่ เนาะ ตรงนี้ ตรงนี้เนาะ ค่า y มากสุด เพราะว่าจากตัวอย่างเนี่ยเขากำหนดให้เป็นเส้นนี้ เพราะงั้นค่า y มากสุดเลยอยู่ตรงนี้ แล้วค่า y น้อยสุดคือตรงนี้ก็คือเป็นสาม x มากสุดก็คือตรงนี้ก็คือ <coughs> ขออภัยค่ะ ก็คือ ห้าจุดห้า แล้ว x น้อยสุดก็คือตรงนี้ก็คือประมาณ หนึ่งจุดสอง อ่า แล้วเราก็ลบกันก่อน ลบกันก่อน แล้วค่อยหาร ก็จะได้ค่าความชันของกราฟออกมานะคะ ประมาณนี้ไม่ยาก แต่ว่าอาจจะซับซ้อนนิดนึง ใครที่ไม่มีพื้นฐานในส่วนของตรงนี้ ให้กลับไปทบทวนเรื่องของคณิตศาสตร์นะ ครูไม่สามารถย้อนอธิบายอย่างละเอียดมากกว่านี้ได้แล้ว โอเค ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ในส่วนของหน้าตรงนี้ให้นักเรียนจดสูตรตรงนี้เลย แล้วก็ตรงนี้ โดยตีตารางตีกราฟขีดเส้นแบบครูเลยนะคะ หน้านี้ให้จดนะ ซึ่งหน้าก่อนหน้านี้ที่เป็นหน้านี้ตรงนี้คือไม่ให้จดนะคะ ครูแค่อธิบายให้ฟัง หน้านี้จด อ่า หลังจากเมื่อกี้คือที่เราได้ สี่จุดสี่ กับ สี่จุดสาม หารกันออกมาความชันของกราฟเลยได้ หนึ่งจุดศูนย์สองสามสาม นะคะ ประมาณนี้ อันนี้คือให้หาความชัน แล้วทีนี้เราจะมาหาค่าความชันมากความชันน้อยเพื่อจะไปคำนวณหาค่าความคลาดเคลื่อนของกราฟนะคะ ก็คือเราจะสังเกตว่าตรงจุดนี้นะคะ จะมีเส้นล่างกับเส้นบน แล้วก็จุดสุดท้ายจะมีเส้นล่างกับเส้นบน เวลาขีดกราฟเส้นตัดความชันเนี่ย เราจะเริ่มจากตรงนี้นะ ตรงล่างของตรงเนี้ย จะลากขึ้นไปตัดกับเส้นบนของตรงนี้ แบบนี้นะคะ อันนี้คือเส้นที่หนึ่ง และอีกเส้นหนึ่ง คือเราจะลากตัดจากตรงจุดนี้ จุดบนเนี่ย มาตัดมาถึงตรงจุดล่างของฝั่งนี้ มันจะได้แบบนี้ ครูอาจจะขีดไม่ตรงนะคะ แต่ว่าประมาณนี้ อันนี้คือที่มาที่ไปของเส้นนะ จากนั้นนะคะ อีกเส้นหนึ่งที่เราเห็นเป็นเส้นสีแดงเนี่ย คือการเขียน slope หรือว่าความชันของกราฟ เราก็ตัดขึ้นไปแบบนี้เลย ไม่จำเป็นต้องผ่านจุดทุกจุดนะ แต่ว่าในส่วนของข้อมูลตรงนี้เนี่ย จุดค่อนข้างจะตรงกัน เราก็เลยขีดตัดขึ้นไป <coughs> แต่ว่าจะ <coughs> แต่ว่าจะมีบางกรณีที่เป็นแบบนี้นะ สมมุติข้อมูลเราได้แบบเนี้ย เวลาเราขีดอะเราไม่จำเป็นต้องขีดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแบบนี้นะ ให้เราเขียนเป็นแนวโน้มของกราฟ ก็คือขีดตัดไปแบบนี้ อ่า อันนี้คือแนวโน้มของกราฟ แต่ว่าในกรณีของตัวอย่างตรงเนี้ย จุดมันค่อนข้างตรงกันหน่อย เราก็เลยขีดตัดผ่านจุดได้เลย ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ถัดมาดูตัวอย่างของการคำนวณความชันมากที่สุดเนี่ย เราจะมาหาความชันมากกับความชันน้อย โดยจากภาพกราฟตรงนี้ เราจะเห็นว่าเส้นที่มีความชันมากที่สุดคือเส้นเนี้ยมันสูงสุด แล้วอันนี้ก็คือเส้นกลางเราเนาะ แล้วก็ส่วนความชันน้อยที่สุดก็คือเส้นล่าง เพราะงั้นเวลาหาความชันมากความชันน้อย เราจะมาหาจากสูตรเหมือนเดิมก็คือ delta x เอ้ย delta y ส่วนด้วย delta x นะคะ โดยความชันมากเรามาโฟกัสที่ตรงนี้ เส้นนี้นะ เส้นสีเส้นปะสีน้ำเงินนี้นะคะ ตรงนี้ จุดสูงสุดคือตรงนี้ ซึ่งมีค่าในแกน y เนี่ยประมาณ แปดจุดสี่ นี่นะคะ ก็คือประมาณ แปดจุดสี่ แล้วเส้นสีน้ำเงินปะนี่เนาะ น้อยที่สุดก็คือตรงนี้ มีค่าอยู่ประมาณ สองจุดห้า เราก็เลยเป็นที่มาของ แปดจุดสี่ ลบ สองจุดห้า อันนี้คือ delta y ส่วน delta x เราโฟกัสเฉพาะเส้นประสีน้ำเงินนะคะ เส้นประสีน้ำเงินคือตรงนี้เนาะ เนี่ย ค่า x ที่มากที่สุดคือ หก แล้วตรงนี้ค่า x ที่มากที่น้อยที่สุดก็คือ หนึ่ง เลยเป็นที่มาของ หก ลบ หนึ่ง นะคะ อันนี้ก็จะได้ค่าของความชันมากที่สุด ทีนี้เรามาดูค่าของความชันเส้นที่น้อยที่สุด ค่าของความชันที่น้อยที่สุดก็คือเส้นล่างเนาะ คือเส้นประสีแดงๆเนี่ย สูงสุดค่าอยู่ที่ตรงนี้ โดยแกน y เนี่ยอยู่ประมาณ เจ็ด กว่าๆ ก็คือ เจ็ดจุดหก เนาะ แล้วก็ตรงส่วนของนี้นะ เราโฟกัสเส้นประแดงนะ ตรงนี้ก็คือค่าอยู่ประมาณ สามจุดสาม อันนี้คือแกน y แกน y นะคะ ทีนี้ในส่วนของ delta x ตรงนี้ ค่า x มีค่าเท่ากับ หก ตรงนี้ค่า x มีค่าเท่ากับ หนึ่ง เพราะงั้นก็จะกลายเป็น หก ลบ หนึ่ง เหมือนกัน ดังนั้นค่าความชันที่น้อยที่สุดก็เลยกลายเป็น ศูนย์จุดแปดหก จากนั้นเรามาคำนวณหาค่าความคลาดเคลื่อนของความชัน จากสมการที่ครูให้จดคือตรงนี้ สมการนี้นะคะนี่ตรงนี้ สมการนี้ เราคำนวณหาค่าความคลาดเคลื่อนของความชันนั่นก็คือ หนึ่งส่วนสอง ลบคูณด้วยความชันมากลบความชันน้อย โดยเราจะเอาความชันมากลบความชันน้อย ลบกันก่อนแล้วค่อยไปคูณกับ หนึ่งส่วนสอง นะ ก็จะได้เป็นความชันมากที่เราหาก็คือได้ หนึ่งจุดหนึ่งแปด เนาะ แล้วก็แทนค่า หนึ่งจุดหนึ่งแปด เนี่ยตรงนี้ แล้วก็ค่าความชันน้อยก็คือเส้นนี้ เส้นที่เป็นเส้นประสีแดงนะคะ ก็จะได้ ศูนย์จุดแปดหก เพราะงั้นลบกัน แล้วก็หารด้วยสองเนี่ย ก็จะได้ ศูนย์จุดหนึ่งหก นะคะ ใส่หน่วยด้วยนะ ประมาณนี้ ทีนี้ในส่วนของตัวนี้คือจะเป็นงานการบ้านที่ครูสั่งให้ทำ ซึ่งห้องหนึ่งตอนแรกครูสั่งให้ส่งวันจันทร์ แต่ว่าส่วนใหญ่เขาพากันเสร็จกันในคาบ ของสำหรับห้องเราครูจะให้ส่งเป็นวันอังคารนะคะ ก่อนเรียนวันพุธ วันพุธสอบนะ ให้ไปอ่านหนังสือเรื่องบทที่หนึ่งมาด้วยเรื่องของการเปลี่ยนหน่วยการนับเลขนัยสำคัญ บวกลบนัยสำคัญนะคะ แล้วก็รวมถึงเรื่องพวกนี้ด้วย ทีนี้ครูจะให้พอดกราฟจากข้อมูล โดยจะมีตารางให้ก็คือคล้ายๆกันเลยจะเป็นเวลากับตำแหน่ง เวลาคือแกน x แล้วก็แกน y ก็คือจะเป็นตำแหน่งนะคะ ส่วนสเกลตรงนี้เนี่ยที่ครูแบ่งแบ่งแบ่ง เราอาจจะแบ่งตามความเหมาะสมของเราได้เลย ห้องหนึ่งบางคนใช้พื้นที่ทั้งหน้าเลยก็ได้หน้ากระดาษหนึ่ง หรือเราจะแบ่งเป็นสเกลเล็กๆก็ได้ อันนี้ขึ้นอยู่กับเราจะแบ่งเขียนมาด้วยความเข้าใจของตัวเองนะคะ ผิดถูกเดี๋ยวครูจะดูอีกทีนึง แต่ว่าอยากให้ลองทำก่อน จากนั้นเราก็ได้พอตกราฟ แล้วก็ขีดเส้นขีดอะไรที่ครูพาทำเหมือนที่ครูอธิบายไปก่อนหน้านี้ แล้วเราก็มาหาค่าความชันมาก หาค่าความชันน้อย จากนั้นสุดท้ายก็คือมาหาค่าความคลาดเคลื่อนของความชันนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ เอ่อด้วยความที่อัดคลิปเราอาจจะสงสัย ก็ค่อยซักถามในกลุ่มไลน์ได้นะคะ เดี๋ยวครูจะมาอธิบายอีกทีนึงว่าไม่เข้าใจตรงไหนอะไรยังไง แต่ว่าจริง ๆ แล้วถ้าเราไม่ได้ขอคาบครูตอนนั้นก็อาจจะได้เรียนกันแบบเอ่อเจอหน้ากันอาจจะเข้าใจมากกว่านี้ แต่ก็ประมาณนี้แหละที่ครูพยายามอธิบายแล้วเนาะ ไม่เข้าใจก็สามารถสอบถามได้เลยนะคะ ถามลงกลุ่มเลยนะ ไม่ต้องถามส่วนตัวนะคะ โอเคค่ะ สู้ๆ